ฮึบ รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่ผมจะขายมันต้องเป็นรถที่ดี สวัสดีครับ ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับเจ้าเก่าคนเดิมนะครับรางกูก็รถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี วันนี้มี7ที่นั่งดีเซลออโต้นะครับมาให้ชมกัน เพื่อเป็นการเสียเวลา นะครับเราก็ ไปชมรถกันเลย
วันนี้เราก็มารีวิวกับ SUV กันบ้างนะครับ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับ เครื่องดีเซลครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ ปี 2010 นะฮะ คันนี้สีเทานะครับ ดูรถไปด้วยก็ฟังโปรโมชั่นของทางร้านเราไปด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มีฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีภาษีฟรีพรบนะครับ แล้วก็แถมประกันไปอีก 1 ปีนะฮะ พร้อมซ่อมอู่ซ่อมศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นบริการหลังการขายของบริษัทหลังนะครับผม 2 ปีหรือ 20,000 โลนะฮะ แล้วก็ยังมีบริการฉุกเฉินนะครับรถยกรถลากอีก 24 ชั่วโมงนะครับให้อีก 1 ปีนะฮะ นี่คือโปรโมชั่นทางร้านเรานะครับ ที่มอบให้กับทางลูกค้านะฮะ ภายนอกของเขานะครับ สวยสดงดงามแถมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ กล้อง คอมันงอเมื่อกี้นะครับผม ด้านท้ายนะครับภายในห้องโดยสารนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุด นะจ๊ะ ภายในของเขาโทนออกสีครีมตัดดำนะครับได้เบาะหนัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับ เบาะด้านคนนั่งนี่ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ ด้าน ซ้าย ปรับมือ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ภายในห้องเครื่องนะครับของรถคันนี้ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะครับ คานเดิมซุ้มเดิมนะครับ มันไม่ขยับ นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับผม นี่คือด้านหน้าเขานะครับ ก็ได้ดูได้ชมรถกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรถปาเจโร่นะครับ SUV คันนี้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับ
<coughs> เอาละครับก็ได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะครับสำหรับ Pajero นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยติดต่อได้นะครับผม
ติดต่อได้เลยนะครับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
add ไลน์ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
กระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ